ดูดูผม เป็นไง นี่ เป็นไงผมสวยป่ะ ผมสวยป่ะ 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 สวยมาก แน่นอน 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 ถ้ามีหมอนนอนแน่ นี่นี่นี่ผมเพิ่งไปสระผมด้วยอันนี้มา อันนี้เลย จินกิ จินกิแชท เทงกิโมรี เทงกิโมรีแชท อ๋อโอเค โอเค
นักบอลคนไหนอ้วนสุดติ๊กตอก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 เฉลยเอ็มบัปเป้ท้อง
เอ่อโรนัลโด ทำไมเอ็มบัปเป้ท้องฮะ แต่ว่านี่ดีกว่าแชทเทงกิโมรีนะครับ ลดอาการเอ่อผมลงผมร่วงนะครับผมแล้วก็ทำให้แบบว่าแบบพวกผมแบบคนผมบางอะไรเงี้ยดีขึ้น
คิดถึงมากครับแนวนอน
คิดถึงมากครับแน่นอนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณ donate มากเลยครับ ถ้าแบบล่าสุดที่แบบเป็นประเด็นไปเลยก็คือแสนสามมีใครทันบ้างครับ มีใครทันไหมผมขอโทษพี่ไอซ์จริง ๆ เลยครับ เอ่อผมทำกับพี่พิมพ์ว่าไก่โอ้โหอีกแล้ว แล้วกูก็อ่านเม้นมึง โอ้โหโอ้หน้าแมวอะไรครับ ทันใช่ไหมเออแสนสามนี่สุดโหดแต่ผมบอกให้
สปอนที่กินแล้วจูดี้ยาวมือรับ
จูดี้ไม่ยาวครับแชท มันเป็นมันเป็นเอ่อยาสระผมนะครับ ยาสระผมใช้แล้วแบบผมมันดีไง เออ ผมมันดี ซื้อกันได้นะครับที่ปักตะกร้าข้างล่างนะครับ ทุกคน W ให้กับแทงกิโมรีนะครับแชท เออแทงกิโมรี Sponsor วันนี้ Sponsor วันนี้ ราคาดูตามตะกร้า เพราะว่าตอนนี้มีแบบมีพวกแบบ เวลามีแฟดทรง flash sale เนี่ยมันลดเยอะมาก เออ มันลดเยอะมากสระผมแล้วจูดี้ยาวพ่อมึงไงอ่าอยากได้ Robux กันจริงๆ อยากได้ Robux กันจริงๆ พวกมึงสระผมแล้วจูดี้สั้นไม่ใช่ฮะ โตโน่ผิดแล้วฮะเฮ้ย ใครโดนไหนมาวะ
พี่จำผมได้ไหม
ครับ น้องชื่อ สุดหล่อป่ะครับ แต่ที่พี่เห็นแวบๆเมื่อกี้คือ มีใครเห็นทันไหมฮะแชทเมื่อกี้ มีใครเห็นทันไหมฮะ ขอ rare item อีกรอบครับ เติร์ดครับเย้ เย้เย้เย้คำพูดคำจามึงน่าสนใจว่ะเติร์ดนี่คนร้อง rare item อยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ไป subscribe ด้วยนะครับพิงเลบิตี้ rare item ปล่อยแล้ววันนี้ หนูร้องไห้หนักแล้วมึงร้องไห้หนักทำไม เอาเบอร์แม่มึงมาดิ กดติดตามผมหน่อยครับผมกดติดตามพี่ไอแล้วนะครับโอเคโอเคโอเคกดติดตามพี่จริงป่ะจริงป่ะกดไลค์ด้วยนะเว้ยเออสำคัญคือไลค์เลยนะตอนนี้มีไลค์เท่าไหร่ครับเนี่ยเดี๋ยวดูหน่อยดิกลุ่มพี่ชื่ออะไรมามามาเดี๋ยวผมจะสอนเข้านะครับเดี๋ยวผมจะสอนเข้า มามาดูจอนี้กันดีกว่านะครับทุกคนคืออันนี้คือหน้าตาเกม Roblox นะครับโอ้โหเราไม่ได้ไลฟ์แนวนอนกันมานานจริงๆว่ะแชท พอแบบว่าพอกลับมาเห็นปุ๊บใช่ป่ะเย็ดเค พอเข้ามาที่หน้า Roblox แล้วนะครับให้พิมพ์ว่า WKC นะครับผมแล้วก็ search เป็นกลุ่มนะครับอันนี้เลยแล้วก็กลุ่มนี้นะครับกลุ่มบนไม่ต้องเข้านะครับกลุ่มนั้นมันก๊อปผมเราไม่มีคนโง่ถึงสามร้อยยี่สิบเอ็ดคนไปเข้า กูจะบ้า เออแต่ว่าเข้ากลุ่มไอ้กลุ่มปลอมได้ไม่ว่านะเว้ยแต่อย่าลืมเข้ากลุ่มจริงด้วยเดี๋ยวไปเข้ากลุ่มปลอมแล้วก็บอกว่าโอ้ยพี่ผมไม่เห็นได้รับ Robux เลยโหนี่อันนี้นะครับผมเข้าให้เรียบร้อยหลังจากเข้าเสร็จนะครับผมต้องอยู่เกินสิบสี่วันนะครับผมถึงที่จะรับ Robux จากผมได้นะครับผมอย่าเผลอไปออกนะครับจำไว้ดีๆว่าอย่าเผลอออกเพราะว่าถ้ามึงเผลอออกเมื่อไหร่นะ รออีกรอจะร้องไห้อะผมมี map ของผมเองด้วยนะครับ WKC OUTFIT DESIGN ผมเข้า map ผมไปเลยอันนี้ก็ map แต่งตัวนะครับเวลาผมแบบได้โลบง Robux มานะครับผมเอาตรงนี้มายังชีพด้วยแล้วก็ตรงนี้ส่วนหนึ่งก็เอามาแจก Robux ให้กับทุกคนเหมือนเดิมครับ พี่เข้ามาก็โดนตอกปั๊บเลย น้องพาคิน น้องชื่อพาคินน่ะ เอออันนี้ก็อย่าลืมเข้าเข้าเข้ามาใน map กันด้วยนะครับโอ้โหใน map คนเยอะมากเลยเดี๋ยววันนี้เราเราจะไปเล่นเหมือนเดิมเลยกติกาการแจกในวันนี้นะครับผมจะแจกมากกว่าเดิมแชท อ่าผมจะแจกมากกว่าเดิมก็คือคนชื่อปกตินะครับคุณจะได้สิบ Robux แล้วถ้ามี WKC นำหน้าคุณจะได้ยี่สิบ Robux ใช่ไหม เดี๋ยวรอบนี้นะครับผมจะเป็นคนปกติสี่สิบคนมี WKC นำหน้าหกสิบแชทว่าไงแชท W กับ L ว่ามา เท่าไหร่เท่าไหร่เอาอย่างนี้โอเคป่ะ สี่สิบ หกสิบ เฮ้ย W อ่ะ yellow วิธีการที่จะได้ Robux จากผมในวันนี้นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเล่น Blade Ball เหมือนเดิมเลยอ่าเดี๋ยวเราเล่น Blade Ball กันเหมือนเดิมเลยประมาณสักสามเกมแล้วผมสุ่มแจกสักทีละห้าคนดีป่ะแชทว่าไงว่าไงว่าไงทีละห้าคนแต่ว่ามันเยอะขึ้นนะเว้ย Robux อ่ะแจกสุ่มเอาไหมเออมันต้องแจกสุ่มอยู่แล้วพิมพ์ชื่อมาเออแล้วผมก็จะหยิบมาจากตรงนี้แหละเออเดี๋ยวผมจะหยิบมาจากตรงนี้แชทผมอยู่ตรงนี้เนี่ยเออแชทผมอยู่ตรงนี้
พี่ครับกดซาววันที่สามหน่อยครับเร็วๆหน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ใช่ครับน่าจะอีกอันนึง
กดซาววันที่สาม ยังไงสิ วันที่สามอะไรวะ และไอเทมมันจัดครับเย้ มึงแพ้อีกแล้ว ฮ่าแบดเบดบอลคนดูรวมคนให้จบอะไรวะ ไม่ไม่ไม่จบนะครับไม่จบนะครับ
พี่ไอฮะผมหมดความฝันแล้วฮะผมไม่มีอะไรทำแล้วผมจะไปเป็นราชาโจรสลัดหากางเกงคิตตี้
เอ้า ทำไมอ่ะ ฮะ จนสลัดแม่มึงอ่ะ อ่านเมนแล้วแต่ลืมทักทายย่อย่อน้องโจ what's up baby จุ๊บหน่อยดิ
ดีฮะพี่นี้เป็นการโดเนทครั้งแรกของผมเลย
ขอบคุณครับน้องเต้ห้าสิบบาทโอ้โห W ให้กับเต้หน่อยนี่คือเปิดซิงของเขา W แชท ทำไมของผมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย จริงเหรอวะน้องเอามาดูดิ ขอบคุณ donate มากเลยครับผม
โอเคได้คลิปที่ไอดัก donate ในช่อง พี ที เค Studio แล้วฮะ
อุ้ย อันนี้คือคุณกำลังจะ เอ่อโปรโมทนะฮะเนี่ยว่า พี ที เค Studio นี่ก็สุดโหดใช่ไหมแชท พี ที เค มันกำลังแอบโปรโมทแต่มา donate ห้าสิบบาท W ให้กับ พี ที เค Studio นะครับผมจูดี้พี่ยาวสี่กิโลจริงๆมาดูได้ ของแบบนี้เขาไม่ cap กันหรอกน้อง สี่กิโลอ่ะวันนั้นเปิดมามิกยังงงอ่ะเฮ้ยมัวบ้านงาน มูโอ้ยเชี่ย สามสี่อะไรครับห้าดิสักห้าไปเลยนับกันง่ายๆแล้วใครจะช่วยผมจดเนี่ย พวกผมเองเอาเฮ้ย stream snipe กู โดน stream snipe หนึ่งพี่โอ้ย พี่ฟิวจดโอ้โหพูดแบบนี้อีกแล้ว ตอนนี้เป็นพี่ภูนะฮะ ขอบคุณ donate ครับ ชื่ออะไร Easy Noob Run
เอาอีกรอบพี่ครับหันขวาหน่อยครับณเดชน์หันขวาหน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหันทำไมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเงียบทำไมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยังเงียบ
ครับ ครับ เอา ไม่ได้เงียบครับพี่ไอ้ครับขอรูปขายทองคำพี่หน่อยครับรูปขายทองคำ รูปขายทองคำอะไรน้อง อยู่ในส้วมอาจจะปวดขี้ก็เป็นได้ครับ ถูกต้องถูกต้อง มา มันเลย ผมรอเข้าไปหาพี่อยู่จริงเหรอกี่คิวอะตอนนี้ ตอนนี้กี่คิวอะคนที่จอยกันมา อุ้ย อุ้ยแรงเกินไปเปล่าเฮ้ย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 มันจะทำกู
สวัสดีครับผมชื่อมอร์แกนกุงสองไลฟ์ถัดไปผมจะ donate หนึ่งแสนบาทก็เยียละห้าร้อยห้าสิบห้า
เฮ้ย เฮ้ยมอร์แกนคุงรับอะไรนะโด donate ต่อไปหรือไลฟ์ต่อไปนะครับถ้าถ้า donate ต่อไปนี่แจ๋วเลยนะฮะพี่ไอ้หล่อจังแน่นอนอยู่แล้วครับ มีคนชมหลายคนมากผมชอบด้วย happy ทุกครั้งที่มีคนชมคนดูว่าผมหล่อปะเฮ้ย I love WKC ไอ้เฮียมึงหยุดดิไอ้ควายเฮ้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 ยเออ skill มึง cooldown กี่วิวะตายซะไอ้สัสเฮ้ยคนดูจริงๆผมไม่ได้สักสองแขนนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คนดูคนคนดูว่าผมมันมันมันเนียนปะ คนคนดูว่ามันเนียนปะอันนี้มันเป็นปลอกแขนนะเว้ยแชทคิดว่ามันเนียนปะมีใครเพิ่งเข้ามาดูแล้วคิดว่าผมสักสองแขนหรือเปล่าครับ เนียนจัดจริงเหรอเพิ่งเข้ามากี่บาทผมไม่รู้ครับเตี่ยผมสั่งมาให้สเปคสาวของพี่คือยังไงเหรอครับ อย่างนาย เห็นพี่ไอซ์แล้วหงี่เลยครับโอ้โห ให้พี่ช่วยหน่อยนะน้องนะโอ้ยตอนนี้มีคนจ้องผม ผมไว้ใจใครไม่ได้พี่กากมากโอ้โหดูมันพิมพ์ไอ้โอ้ยโอ้ยมันจะตีผมไอ้เนี่ยไอ้นี่มันจ้องผมอยู่ WKC เค เอฟ ซี Y สัตว์เดินตามกูตายซะ จี จี เลยที่แปลว่า good gay อ่ะผมคิดว่าพี่ สักวันพี่ก็ไม่มีแฟนเหมือนกันเฮ้ยอะไรน้องรู้ได้ไงเนี่ย อุ้ยไอ้นี่มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะตอนนี้กี่เกมมานะหนึ่งเกมใช่ปะ พี่ชายทำให้คนในแชทเสียวได้ไหมพี่ ตำรวจมา ตายซะ เฮ้ยไม่ตาย หยุดนะอย่าตีฉัน หยุดตีฉันได้แล้ว หวายตายซะไอ้กากเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาดิ เฮ้ย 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 เขาทรง skill อะทรงแสงยานุภาพ เขามี infi เอ้ยไม่ใช่ infinity ตายซะเฮ้ย แกรอดไปได้ยังไงเป็นไปไม่ได้เลยผมเห็นมันรอดเมื่อกี้แล้วผมว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยเสียวจัดเป็นไงเสียวจริงเห็นไหมผมบอกแล้วโธ่อยากหนึ่งหนึ่งกับพี่ไอ้โอ้โหน้องก็อยู่ให้ถึงรอบท้ายดิ เออ เออ เกมสำหรับเด็กครับสนุก เกมสำหรับเด็กฮะ <laughs> Easy Noob Runner จะพาเล่นไอ้นี่ด้วย ขอบคุณด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเล่นเก้าอี้ดนตรีด้วยนะเดี๋ยวแจกพันบักเอาวะ
สวัสดีค่ะ สุดหล่อของเสียงใสจำกันได้เปล่าคิดถึงจังเลยหูกระต่ายน่ารักจังเลย
สวัสดีครับ อุ้ย อุ้ยเสียงใสขอบคุณครับโอ้โหคิดถึงจำเสียงใสได้นี่ครับสุดสวยโอ้ยฮ่ามัวแต่เล่นกับกูตายไส้เวน โอ้ยอยากตีบอลจังเลยอยากตีบอลจังเลยอยากได้บอลอ่ะโอ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ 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 น่ากลัวจัด น่ากลัวมาก หยุดนะอย่าเฮ้ยอย่าเอาเมืองฉันไปอย่าเอาเมืองฉันไปอย่าเอาเมืองของฉันไปอย่าเอาเมืองฉันไปอย่าเอาเมืองฉันไปอย่าเอาเมืองฉันไป อย่าเอาเมืองฉันไป ฮ่า นี่นั่งโชว์เลยอย่าเอาเมืองฉันไป สี่ไม่เชื่อย้อนครับจริงเฮ้ย ห้าแล้วพี่ แปลว่าผมต้องแจก Robux สิบคนเหรอครับเนี่ย แจกกันแบบโจ่งแจ้งไปเลย เออเพราะว่าเราเปิดมาคนแรกนี่ใช่ไหมทีแรกเราต้องเนียนๆก่อนแล้วแบบว่าตอนนี้หลายช่องมันทำตามผมไงเออผมกล้าพูดเลยว่าที่แรกตอนทำมันไม่มีใครแจก Robux แบบผมหรอก โอ้โหช่วงนั้นนะมึง Roblox ยังล็อกกลุ่มกู กูที่แทบปิ้นอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบพิมพ์นะโอ้โหช่องแชทนี่รัวกันจริงๆเลย รัวกันจริงๆเลย คุณนี่เหมือนปลาดุกเลยนะฮะ เพราะว่าผมจะโยนขนมปังไปให้พวกคุณคุณเตรียมรับ Robux จากผมนะเตรียมรับขนมปังแบบประหลักประหลักประหลักอะแบบประหลักประหลักประหลักอะ โอ้ยขนมปัง ขอขนมปังหน่อยพี่ พิมพ์ชื่อที่เป็น at ตัวเองมาภายในสามไป รอบนี้ผมจ่ายไปนะครับห้าร้อย Robux นะครับสำหรับรอบแรกนะครับโอ้โหสิบคนนี่แม่งกลายเป็นเศรษฐีแล้วว่ะหาหาทำไมขึ้นหกสิบอ่ะเอ้าแดนนี่ รอบนี้เราแจกเยอะ นี่รอบนี้มาให้แบบจัดเต็มเออให้แบบจัดเต็มจัดหนัก อ่าเออพิมพ์ได้แล้วอ๋อเพิ่งกดติดตามใช่ไหมครับขอบคุณที่กดติดตามนะครับไปลิงก์ donate เอ่ออยู่ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับหรือว่าจะเอ่อใต้ description ก็มีเหมือนกันนะครับใครอยาก donate นะครับ donate ได้เสียงซิริเริ่มต้นที่ห้าบาทนะครับชวนกันคุยหน่อยไม่งั้นผมเหงาตายผมจะร้องกลับมาแบบไลฟ์แบบแนวนอนแล้วแบบรู้สึกฟิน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 น่ะน้องเข้าใจปะครับ ตาย ตาย ตายไปไงเล่าไปไงผมบอกแล้วผมสั่งใครเป็นตายหมดอะเร็วไปเว้ยน้อง ขอบคุณ donate ฮะ ตายซะ
วันนี้ร้านเปิดไหมครับ
วันนี้ร้านเปิดไหมฮะแอดมินครับว่าไงครับส่งลิงก์มาเลยฮะแอดมินบอกว่าส่งลิงก์มาเลยครับใครอีกเนี่ยน้องสุเวอีกแล้วมาตราหน้าเข้ามาเลย <laughs> หนึ่งทับห้าโอเคจดกันไว้จดกันไว้ไม่งั้นเดี๋ยวโดนผมโกงนะ เดี๋ยวถ้าผมโกงนะคุณผมลักไก่คุณเมื่อไหร่นะเดี๋ยวคุณระวังไว้คุณคุณระวังเลยกูทำได้นะเว้ยกูแอบทำได้นะเว้ยกูลักไก่เลยเฮ้ย โอ้ยสดโอ้ยมีคนตายอีกแล้ว โอ้ยมีคนตายอีกแล้วอะ ต่อหน้าเลยเหรอ
สวัสดีค่ะพี่ไอทิปให้ค่ะ
ทิปให้ค่ะขอบคุณครับน้องชมน้องชมขอบคุณครับสิบบาททิปทิปทิปโอ้โห รับทิปเลยรับทิปเลยโอ้ยเบาเบาวัยรุ่น เออ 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 พี่ตอนที่พี่ใส่หูก็ต่ายมากเลยค่ะยิ้มน่ารักน่ารักให้ดูหน่อยไหมคะ ต้องสัญญาก่อนว่าถ้ายิ้มน่ารักน่ารักจะลง story ในในจีแล้วแท็กมาเพราะว่าถ้าแท็กมาผมจะเอาขึ้น story ผมด้วยโอเคปะทักแล้วแล้วครับรอตอบโอเคครับผมแอดมินตอนนี้กำลังตาเหลือกเข้าไปแล้วครับ <laughs> ตอนนี้แอดมินนั่งตาเหลือกแล้ว ผมเล่นทวิตนะฮะ เอา อย่าเอากูไปใส่ในนั้นพอโอเคปะเออแต่ว่าถ้าแบบอยากได้ Robux นะครับต้องแบบว่าต้องเล่นกิจกรวยนะครับ ต้องกิจเล่นกิจกรวยหัวค่ำนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่เล่นนะฮะก็แบบ มันก็แบบพี่ไม่สามารถแจกให้ได้นะครับแต่ว่าพี่ชอบนะครับที่ donate มาเออแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวดูนะดูดูดูคนในแชทแชทถ้าผมแจก Robux คนที่ donate แชทด่าผมปะ เออที่แบบให้เลยแบบไม่ต้องสุ่มอ่ะเฮ้ยมีคนตายอุ้ยยังไม่ตายว่ะ เออ เฮ้ยกดเสาผิด ฮ่า เดินไม่ดูบอล เดินไม่ดูตาม้าตาบอล ไอ้เหี้ยอยากเล่นไหมครับกับพี่ครับเอาต้องแบบ ต้องแบบอย่างนี้หน่อยปะ ก็ต้องอย่างนี้หน่อยปะ ชุกชิงชุกชิงหน่อยปะ เฮ้ย นะครับแล้วครับสตาร์ทแล้วกด ตัว E นะครับโอ้ยมีคนอัดคลิปด้วยเหรอสุดยอดไปผมเปิดแล้วเข้าเลยกดตัว E กดตัว E โอ้เข้ามากันเต็มเลยสวัสดีชาวช่องแชทที่อยู่ในเกมกันด้วยนะครับใครที่เข้ามาอยู่ในเกมแล้วช่วยพิมพ์ W ในแชทอันนี้หน่อยได้ไหมครับผมทุกคนเปิดทุกคนเข้าไปภายในสามผมก็ donate นะฮะ
พี่ครับ
ครับ ว่าไงครับน้องพี่ครับ
ไม่มีอะไรครับ
เอา เข้าไปได้เลยครับผมเอาแล้วแชท เอาแล้วเอาแล้วแชทแชทแชทดูดูดูไอ้พวกนี้มันกำลังจะมีคนได้ห้าร้อย Robux หนึ่งคนแม่งแย่งกันโคตรเยอะ มันไม่ใช่เพลงนี้ว่าที่ผมคาดไว้ ไม่ถูกใจเอาออกไปเลยยี่สิบตัวผมจะเอาก็หยอกนะเอาออกสิบตัวก่อนหยุดเลยเพลงเพลงไม่ถูกใจ ไม่ยัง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 ไม่ใช่เพลงนี้เดี๋ยวมีอีก ไปไป ได้เลยหยุดครับเอางงงงงง เอางงงงงงหยุดได้ยังไงงงหยุดได้ไง หยุด เด็ดปิดประตูครับฆ่าครับผมไปกันต่อฮะ ไม่รู้หยุดแบบไม่รู้ตัวหยุดแบบไม่รู้ตัวเอาแทงโก้ตายน้องปิดจบ ใครมีใครอยากจะกระโดดให้คนอื่นนั่งไหมครับมีครับ <laughs> เห็นชอบโดดกันไอ้ซัช เชียร์ใครคะ เชียร์หนูนั่นแหละค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの。
มายืนเศร้าให้กูดูเลยเฮีย โอ้ยสัมภาษณ์หน่อยครับคนนี้รู้สึกไงครับโอ้ยใส่เสื้อ WKC ด้วยสั่นโอ้ยสั่นกลัวครับ
พี่ไอแมนยูอยู่อันดับสิบห้านะครับ
เอ้ย ก็เดี๋ยวนี้มันกากอะ มายืนจุดเดียวกับผมครับมายืนจุดเดียวกับผมสามอันดับสุดท้ายนะสำหรับในในในรอบแรกนี่แคปรูปแคปรูปสามสองหนึ่งหยุดไปครับ อุ้ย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  และเรียบร้อย ปิดเลยฮะ เฮ้ยขอเบิร์ดกระโหลกทีนึงดิ ตายไซซัชนี่ฮะเป็นยังไงครับผมโดดออกมาได้เลยฮะโอ้โห เฮียเย็นเลย W ให้กับน้องนายหน่อยครับทุกคนนี่ชื่อช่องน้องนายแบบนี้เลยนะครับใครอยากไปติดตามติดตามได้นะครับผมส่วนใครที่ดูน้องนายอยู่ก็ subscribe ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ไอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับ
เอ่อนั่งนั่งแสบลิ้นอยู่พี่กินน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเมื่อกี้กินโชว์พี่จีไป
หอกินน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วทำไมแสบลิ้นวะ
ไม่รู้ดิพี่เหมือนลิ้นจะเป็นแผล
สวัสดีครับสุดโหด
ก็ให้เป็นสวเออสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อู้สวัสดีครับพี่ไอผม
โอ้ย
ร้องเพลงเมื่อกี้
เฮ้ยขอท่อนหนึ่งดิ
อุ้ยไม่ได้พี่
เฮ้ยท่อนเดียว
เอ้ยไม่ได้
ท่อนเดียวขอแบบฮุกเลย
บุษบาจากลมไว้มุ่ง
เพลงอะไรน้องขอแบบ mass mass หน่อยได้ป่ะแบบยังโอมมันหรือว่าแบบว่า rare item อะไรอย่างเงี้ยได้ป่ะ
ได้ครับ
น้องเอางี้ดีกว่าเปิดกล้องแล้ว backflip ให้พี่ดูเลยดีกว่า ขอแบบตีลังกาอย่างเงี้ย
Two thousand years later.
รีอีกตอนไหนครับนี่ไงเดี๋ยวพอห้ารอบเหมือนเดิมเคป่ะห้ารอบอีกสักทีนึงแล้วเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันอ่าอีกสักทีนึงก็เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกัน แต่งตัวเป็นกระทงอ่ะกูบอกเลยต้อง WKC ป่ะวะน้อง ไม่ใช่เลยอันนี้ โอ้ยยังฆ่าได้ด้วยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เขาเหมือนจะหมั่นไส้ผมแล้วนะฮะ โอ้โห อยู่ข้างบนอันตรายแล้ววะน้องโอ้ยอยู่ข้างบนอันตรายอ่ะ อยู่ข้างบนมันอันตรายเกินไปอ่ะ อันตรายเกินไปอันตรายเกินไปอันตรายเกินไปอ่ะ อันตรายเกินไปอ่ะ เข้ามาเลยบักหำแหล เกมนี้ฉันเหนือกว่านายฉันบอกเลยเกมนี้ฉันเหนือกว่านาย เพราะนายพลาดแล้วยังไงล่ะฮ่า เฮ้ยลูกบอลมันอย่างนั้นเลยเหรอแชท เฮ้ยอย่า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 หยุดอย่าหยุดผมลูกบอลมันเป็นอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย ดูดิลูกบอลมันสะบัดอะตีมาเบเบตายซะกระทืบเลยนี่ซ้ำศพซ้ำศพ ตกใจดิบอลมาหางงโอ้ยัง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 คนดูทั้งหนึ่งร้อยเข้าคอมมูด้วยนะ อุ้ยไอ้ เกินไปเกินไป เทพ ฮ่าไอ้ควาย แชทไม่ขึ้นครับขึ้นครับแชทน่ะ มามามา มามาไอ้สัตว์โหนึกว่าจะแน่โถเอ้ย มาดิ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 ไอ้สัตว์ บอลมาสวยมึงตาย ลำเพจอะไรมึงว่ามิก เฮ้ย ว้ายกว่าแบบนี้ทั้งวันยังได้ มาดิ ออน สัตว์ควย ตาย ฮ่าฮ่าฮ่า โหผมตีวัดไม่เก่งอ่าแน่พี่ก็ตีวัดไม่เก่งครับปกติตีแต่พระเฮ้ยโดนหยุดไว้งงงงตายควายไดโนเสาร์กลุ่มของเจงกลุ่มของแช่อ้าวตายซะ นายโดดเดี่ยวมาแล้วสวัสดีนายโดดเดี่ยวมึงใครวะเฮ้ยไลฟ์กลับมายังแชท แชท เฮ้ยมีของกิน มีขนม กูกลับมาพร้อมกับ My Snack นี่ sea salt จาก My Mayonnaise My Mayonnaise ลงไปผสมน้ำเกลือกับมันฝรั่งนี้ออกมาเป็นอันนี้ไม่ได้โฆษณาเกินจริงแต่พี่พี่เนทไปคุยไปไปดิวกับ My Little Mermaid มา อ่าไปดิวกับ My Little Mermaid มาว่าแบบว่าส่งเกลือให้ฉันนะนี่ได้เป็นอันนี้เลยนะครับ My Snack เอออย่าลืมไปหาซื้อกันด้วยนะครับลองบุกเกนไม่ได้ผลนะครับเพราะผมไม่ให้ใช้เฮ้ยแรงมากมันฝรั่งที่ทำจากมันฝรั่ง เฮ้ยทำทำจากฝรั่งเออคล้ายแบบจีนหน่อยครับเคลี้ยงเลยเหรอ มึงให้กูเคลี้ยงเลยเหรอวะด้า ผมอยากไปต่างโลกแม่มึงอะ หิวหิว หิวนั่งร้านมานานๆแล้วหิวอะ
My Snack นะฮะทุกคน
Grab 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 grab
เสียงเข้าอ่ะ
อร่อยมากนะ
มันฝรั่ง ที่จำหน่ายโดยฝรั่ง
<laughs> เฮ้ย เร็วไป เร็วไปโอ้เรียบเลย มา ฮ่า ฮ่าทุกคนตีมาครับผม ฮ่า สวยนั่นโดนผมตี ตีมาเลย ตีมาเลยตีมาเลยตีมาเลย ฮ่า รีเฟกกูดีไอ้น้อง เฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่ทันใช้บุกเกนเลยชนะเฉยเลยแชทโอ้โห มาพิมพ์ชื่อมาครับทุกคนสิบคน แล้วเดี๋ยวหลังจากแจกตรงนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราไป ลอยกระทงกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันอ่าเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันทุกคน จ่ายเท่าไหร่ครับเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบ อาร์ โอ้โหสุดยอดเลยครับสวัสดีครับคนสวย
อุ้ย ครับพี่สวัสดีครับพี่
เฮ้ยคนสวยเว้ย
คือขอทราบพวกพี่ๆหน่อยครับว่าพี่ชื่อพวกพี่ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ชื่อหำได้ไหมฮะ
อ่าโอเคประมาณนี้นะเอาอ่าโอเค เอาออกหายไปแล้วนะเอา
อ่าอาริกาโต
อาริกาโตนะโอเค
เอ้า
เธอเธอ
ครับ
เราพาเธอนั่งรถเล่นนะวะเฮ้ยในจุดพักใจมัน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 ลอยกระทงได้ป่ะเธอพูดจุ๊บมั่วได้ไหมครับ
จบ
อุ๊ยเดี๋ยวผมจะให้ดอกไม้ช่อใหญ่ดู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 
อะ 君の虜にな。
โอ้ยงานลอยกระทง อุ้ยงานลอยไปกองสลากก่อนไหมดิไม่งานลอยกระทงกันดิราชดำเนินลอยกระทงคาเลิฟคงคาเลิฟนี่ตรงนี้เลยนี่ไงถ่ายรูปกันเออวันเสาร์เดี๋ยวก็เจอกันเฮ้ย หน้าแม่งโคตรหมาเลยอะ เชื่อ bro เฮ้ยยืนเลี้ยงให้มันสวยๆดิมึงจะมายืนบังกูทำไมวะน้อง ยืนเลี้ยงให้มันสวยๆ แม่งบังกูเลยทีนี้ น้องก็จะถ่ายรูปนี่ไง ถ่ายรูปแหลมๆโอ้โห คนตั้งเยอะตั้งแยะแม่งไม่แบะออกเสร็จกูดินี่เสร็จกูแล้วเสร็จกูแล้วมึงซื้อ ดูดิกล้วยปิ้ง ขออนุญาตเดินชนไหล่ครับไหนอะลอยลอยตรงไหนอะ
พี่น้องนะครับ เชิญลอยกระทงได้เลยนะครับ ทางด้านหลังนะครั
ฮะ
บ ซื้อกระทงทางด้านหน้าได้ลอยได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้มาประกาศแถวนี้
เชิญนะครับเชิญเชิญซื้อกระทงได้เลยนะครับ
อะไรครับเนี่ย
เอาคุณซื้อกระทงหรือยังเนี่ย
ยังครับซื้อกระทงตรงไหนครับพี่
อ่าตามมาครับพี่เอ้ยตามมาครับน้อง ตามมาน้อง
ครับครับ
นี่น้องราคาถูกๆเลยน้องกันเอง
เฮ้ยอันละพันเลยเหรอวะ
นี่อันละร้อยก็มีครับอันละร้อยครับ
เฮ้ยระดับหัวจ่ายมันต้อง อันละร้อยปะวะเฮ้ยอย่ากดผิด อ๋อต้องกดเฮ้ยอย่าเดินตัดดิเฮ้ย
นิดเดียวครับอย่าเบียดกันครับ
กูได้มาแล้วอันละร้อยไอ้สัตว์มามามาครับผมลอยกระทงครับ
แปลกๆเยอะเนาะ
อะไรแปลกๆเยอะอะไรวะ
ครับมาลอยกระทง
อะไรแปลกๆที่นี้ที่กูเห็นคือมึงเลย
เอ้ยอะไรวะ อะไรวะ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว เฮ้ย
สิริโปรโมทดิสิริโปรโมทโปรโมท
อะไรวะสุดหล่อ
ครับมาลอยครับพี่ไอครับ
เอ้ยคุณ
อะไร
เรามาแข่งกันไหม
แข่งอะไรวะน้อง
เนี่ยปุ่มถ้าเรากดถ้าถ้าผมกดปุ่มสีเทาก่อนน่ะ ถ้าถ้าใครกดปุ่มสีเทาก่อนคนนั้นคนนั้นชนะ มาแข่ง
ไอ้เฮียกดแล้วกูเด้งเลยควายเอ้ยเอ้ย ไม้สแน็คเจอกันวันเสาร์ครับแชท